はい、สวัสดีครับโกครับ
สวัสดีค่ะฟิกค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วผมอัปเดต YouTube สำหรับこのこれ何
เพลงน้องฮักอ้ายบอ น้องฮักอ้ายบออ้ายบออ้ายบอ
で、จริงๆครั้งแรก ชื่อเพลงนั่นตะเกสาวญี่ปุ่นอาทิตย์ที่แล้วว่าผมอธิบายให้อันนี้ที่ YouTube ใช้ภาษาญี่ปุ่นแล้วครับแต่ ผมพูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่งแต่ครั้งนี้ใช้ภาษาไทย แล้วก็ คุยกันกับ พนักงานผม ชื่อฟิกซังด้วยครับ คุณฟิกยังไม่เคยดูวิดีโออันนี้ครับก็เลยครั้งแรกดูวิดีโออันนี้ครับ
ใช่ยังไม่เคยดูเลย
น้องหากายบ่ถึงอ้ายบ่รวยน้องหากายบ่
でこれでフィックさんดูแล้วちょっとチェック YouTube ผม
รู้สึก
これね、コメントがはい、สวัสดีครับโกครับこのコメントをちょっとこれどういうの見てパサタイコได้かตัวอย่างอันนี้ตัว อ่านนะ これ。
อืม เขาบอกว่า ความคิดเห็นส่วนตัวการเปลี่ยนชื่อเพลงนี้ทำให้การวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมีเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ปัญหาหลักก็คือวิดีโอหรือ MV คือ MV ที่เขาใช้ถ่ายทำนะ
はい、OK、はい。これあんの
แล้วก็เพลงนี้มี คือความน่าอับอายของคนไทยขอโทษแทนพวกไร้การศึกษาที่ทำเพลงนี้ด้วย
うん。じゃ、これ。
แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าเป็นอีกคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเพลงนี้นะครับคนญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่นน่ารักครับแบบใน MV นี้คือมันไม่ใช่เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมรักอนิเมะญี่ปุ่นมากๆครับ
うん。じゃあ、ちょっとこれ。
ใส่ ใส่มั่วไหมล่ะอายแทนจริงๆนะเหมือนทำนองเพลงลาวอีกคำร้องและสำเนียงก็ไม่ใช่เลย ก็คือส่วนมากนะคะก็จะไม่ชอบในการแต่งตัวแล้วก็เนื้อเพลงของเพลงนี้อะค่ะ
うん。で、
แล้วก็ใน MV จะเป็นพวกเยาวชนด้วยอะน้องๆยังเด็กอยู่
うん。ผม เช็ค คำศัพท์สาวญี่ปุ่นでดู Twitter แล้วครับ Twitter ส่งเมสเซจคนไทยกับคนญี่ปุ่นครับ ก็เลยผมอยากรู้คนญี่ปุ่นคิดอะไรคนไทยคิดอะไรครับ まあこれはของผมนะ YouTube これね、これあんがない
อันนี้เขาก็บอกว่าก็ต้องขอโทษชาวญี่ปุ่นจริงๆที่ต้องมาเห็นอะไรแบบนี้จากประเทศของเราอะค่ะ
うん。
ต้องขอโทษด้วย ที่ทำให้คนญี่ปุ่นมาเห็นคลิปวิดีโอแบบนี้ในประเทศไทย
うん。うん。うん。これも、คนไทยเขียนแล้วครับ
อืม
สำหรับ เสื้อนักเรียน แปลงนี้ไม่ค่อยดี อืมこれはอันนี้เหมือนกันนะ คนไทยทำ MV อันนี้ขอโทษนะครับ ลบ MV หน่อยครับこれはいいや。うん。
อืมอันนี้ก็คือวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันนะคะ มีคนพูดถึงในเรื่องของ
これ
MV เยอะมาก
これきっとคนญี่ปุ่นเขียนเร็วかな。うん。
แต่คือตอนแรกเป็นชื่อเพลงสาวญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
อืม
อืมเพราะอาจจะโดนคน
ก็คิดนะของญี่ปุ่นนะ อืม
อาจจะเปลี่ยนชื่อเพราะว่ามีดราม่าใช่ไหม
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็นเพลง น้องฮักอ้ายบอ
เขาบอกว่า ไม่ต้องโมโห かな อืม จริงๆตามวิดีโออันนี้ไม่ดี แต่ แต่ผมตอนนี้เป็นห่วงมาก ถ้าผู้ชายไทย ดูวิดีโออันนี้ เข้าใจผิด ผู้ชายไทยปกติดู อดัลต์วิดีโอ AV ที่ญี่ปุ่นกับ บ่อยใช่ไหมแต่เข้าใจผิด สาวญี่ปุ่นทุกคนเหมือนกัน แต่แล้วก็ สาวญี่ปุ่นมาเที่ยวกรุงเทพ แล้วก็ทุกคนเซ็กซี่แต่ไม่ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนั้นใช่
ไม่ใช่ครับแล้วก็เมื่อก่อน ผม ไปเที่ยววัดโพ กับลูกค้าสาวญี่ปุ่นด้วยครับ แล้วก็ ปกติหน้าวัดโพ คนขับรถตุกตุกคนขับรถแท็กซี่โรตีข้างนอกครับ เวลาผมกับลูกค้าดูข้างนอก ผู้ชายจับผู้หญิงแล้วครับ ก็เลยถ้าเข้าใจผิดแล้วก็เนี่ยอนาคตมีปัญหาครับ ก็เลย คนไทยผู้ชายไทยนะไม่เข้าใจทั้งหมดดูวิดีโออันนี้แล้วก็เข้าใจผิด สาวญี่ปุ่นทุกคน เหมือนกัน ไม่ดีที่สุดครับ
ก็คืออาจจะเป็นอันตรายแบบว่าทำให้คนไทยเข้าใจผู้หญิงญี่ปุ่นผิดไปหมดทั้งหมดอ่ะ
อืม
ผู้หญิงญี่ปุ่นอาจจะแบบกลัวที่จะมาประเทศไทย <laughs> เพราะว่าผู้ชายอาจจะคิดว่าเราเซ็กซี่ไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่วิดีโอนี้ที่มีดราม่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้องเขาเด็กด้วยแล้วก็ใส่ชุดแบบนี้แล้วก็เนื้อเพลงไม่ดี
อืม
ชุดไม่ดี <laughs> แล้วก็เด็กด้วย
ช่วงนี้คนญี่ปุ่นไม่ใส่เสื้อ นักเรียนอันนี้ครับ
อืม อันนี้คือเซ็กซี่มากเลยนะ
อืมก็เลยมาวิดีโอนี้もไม่ดีแน่นอนครับแต่ พวกเราคนญี่ปุ่นもแนะนำญี่ปุ่นจริงๆให้คนไทยแน่นอนครับ แล้วก็เข้าใจด้วยกันแล้วก็ อนาคตไม่เข้าใจผิดด้วยกันครับ
ก็คือเหมือนกับว่าให้คนไทยเข้าใจ รู้จัก กับคนญี่ปุ่นแบบว่าจริงๆดีกว่านะคะก็คือแบบจะได้แบบว่าเข้าใจทุกๆอย่างทุกๆเรื่องด้วยกันดีกว่า
อืม อืม
จะได้แบบอนาคตข้างหน้าจะได้ไม่มีการเข้าใจผิดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คนญี่ปุ่นก็ควรรู้จักกับคนไทยให้มากขึ้นแล้วก็ คนไทยก็ควรรู้จักตัวตนจริงๆของคนญี่ปุ่นให้มากขึ้นดีกว่านะคะ
อืม
แต่จริงๆที่ญี่ปุ่นเขาไม่ใส่ชุดนี้กันแล้วนะ
อืม ผู้ชายเข้าใจผิดบ่อยครับ ทุกคนมาเช็ค Twitter หน่อยครับ Twitter กับ YouTube ผม ทุกคน ส่งเมสเซจเยอะมากครับこれなろう。คิดเยอะๆว่ามาทุกคน ไม่เหมือนกันครับแต่คิดเฉยๆแล้วก็อนาคต ไม่มีปัญหา ดีที่สุดนะ はい。じゃあแค่นี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ちょっとอนาคตนักดนตรีอันนี้อยากดูอีกครั้งนะ
<laughs>
มาถ้าเป็นไปได้อยากคุยกัน ผมอยากคุยกันกับ นักดน musician ねนี่ครับはい。じゃあแค่นี้ครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ